สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ 15 กันยายน 2568 ครับวันนี้บอกเลยว่าพรุ่งนี้ โอ้โห ช่วงนี้นี่มันเป็นอะไรที่ลุ้นเนาะ มันตื่นเต้นเนาะ วันนี้ก็ตำลาว พรุ่งนี้ก็ตำไทย โอ้เย็นนี้ก็ยังมีหน่อยนะ คือบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยจ้าระหวั่นเวอร์นะครับนะ คือแบบว่า โอ้ยช่วงนี้เนี่ย inbox เพจเนี่ยรัวๆเลยนะครับเฮียตี๋วันนี้ได้น้อยอะไร ได้ลาวอะไร ได้ไทยอะไร โอ้โหแบบ คือพี่บอกเลยว่าช่วงนี้งานชุกเวอร์ <laughs> งานชุกเลยนะ เพราะว่ามีแต่คนนึกถึงเฮียตี๋นะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามกันแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ยังเขาเรียกอะไรล่ะ ก็ยังเชื่อใจเนาะยังแบบว่ายังเข้ามาดูยังมารับชมเนาะวันนี้ใครรอตำลาวขอคนละหนึ่งแชร์เพียงว่าพร้อมให้หน่อยจ้า มาดู ล่าสุดออก 0188 ผมตัด 0 ตัด 1 ทิ้ง ผมจำได้งวดที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้คือ 1709 นะครับ 3 7 9 8 8 7 7 5 นะครับ 0 7 0 1 นี่ ดูทุกคน สถิติตำลาวครับ5งวดล่าสุดทุกคนครับ5งวดล่าสุดครับ ออกแบบนี้ทุกคนฮะ1 2 3 4 5 5งวดล่าสุดตำลาวออกแบบนี้ทุกคน ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะให้ดูอย่างนี้ครับว่าสำหรับตำลาวคืนนี้เนี่ยนะครับผมให้ระวังนะครับตัวเก่าของลาวพัฒนาให้ดี เพราะว่าเขาออกตัวเก่าทุกงวดเลยนะ ทุกงวดเลยนะ5งวดล่าสุดเนี่ยตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือแบบ ถ้าเอาแค่5งวดเนี้ย 100% เลยนะครับออกตัวเก่าแบบบ่อยมากนะครับบ่อยมากนะผมเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดู เพราะฉะนั้นวันนี้ใครมาแล้วขอหัวใจรัวๆนะจ๊ะใครไม่สะดวกกดแชร์ก็ไม่โกรธไม่ว่ากันนะพี่นะใครไม่สะดวกกดแชร์ก็ไม่ว่ากันนะครับใครสะดวกกดแชร์ฝากกดแชร์หน่อยนะใครไม่สะดวกกดแชร์ก็กดไลค์กดหัวใจพิมพ์คำว่าพร้อมให้ผมหน่อยนะครับ พิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยนะ วันนี้ FC ผมไปไหนหมดเนาะ ไม่แจ้งเตือนหรือเปล่าหรือไง มา พร้อมค่ะเฮียมาดูครับ ลาวพัฒนานะครับ1 2 3 4 5อ่ะวันนี้เรามาดูก่อนนะว่า5งวดล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง งวดนี้ครับ7มา2งวด ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้นะ0บน0ล่างตรงนี้ไม่มา8 7 7 5ครับ7เนี่ยมาอีก2งวด นะครับเราเอาตำแหน่งนี้ก่อนนะ7 9 9 7 2ตัวนี้มาคู่กัน นะครับมาคู่กัน07ออก01เห็นปะเริ่มเปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะ ดูนะครับ8ตรงนี้นะครับ87เนี่ยนะครับมาออก789นะครับ3798ออก709งวดถัดไป17ออก18เห็นปะ18ตรงเนี้ย18ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วคืนนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนาผมอยากให้ทุกคนเก่งตรงนี้ครับเก่งตรงนี้ครับก็คือดูนะครับ ก่อนหน้านี้7มา2งวดเนาะ7ทับแบบนี้นะครับในชุด4ตัวนะครับทับแบบนี้นะครับแล้วมี7คืนนี้เด่น1ไหมเฮีย ผมมองว่านะครับเลขคืนนี้เนี่ยผมจะเก็บไว้ นะครับผมจะเก็บไว้คือเราจะไล่ทีละตัวเลยนะครับตัวนี้นะครับตำแหน่งแรกนะครับตรงนี้เนี่ย ยังไม่ซ้ำนะครับยังไม่ซ้ำตำแหน่ง0นะครับก็50-50นะครับอย่างตรงนี้คือซ้ำตรงนี้คือ0เห็นปะ07งวดต่อไปไม่มีนะผมถึงได้บอกไงว่าผมไม่ค่อยชอบ0บทเขาจะไหลเขาก็ไหลบทจะไม่มาก็ไม่มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ให้ระวังไว้นะครับสำหรับลาวพัฒนาก็คือ ให้ระวัง1แต่1จะให้ลอง1จะไม่เด่น ตัวเด่นคืนนี้ แน่นอนครับ เด่น8รอไว้เลย เด่น8กับ1เนี่ยคู่เนี้ยกันไว้ นะครับคู่นี้กันไว้นะครับคู่นี้กันไว้นะครับทีเนี้ย0เนี่ยผมจะไม่ทิ้งนะทุกคนผมจะไม่ทิ้ง0นะในตารางจะมี810ครับเลขเก่าเอามาทั้งหมดยกยวงยกไส้มาเลยนะครับและจะมีตัวเพิ่มแต้มของ8นั่นคือ9นะครับผมถึงได้บอกไงว่าคืนนี้90เนี่ยสวยมากนะครับ90สวยมากอีกตัวหนึ่งเพิ่มตัวเนี่ยก็คือ2เพราะฉะนั้นเลขมันจะอยู่กลุ่มเนี่ย มันจะอยู่กลุ่มเนี่ยเดี๋ยวคำนวณให้เดี๋ยวคำนวณให้เดี๋ยววิเคราะห์ให้ นะเดี๋ยววิเคราะห์ให้เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงนะสำหรับเลขใบเต็มวันนี้นะครับสำหรับเลขใบเต็มวันนี้ขอปังๆนะเฮียเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้ เมื่อวันศุกร์ขออภัยครับผมตัด1ตัด0ทิ้งครับมาทั้งคู่เลยนะทุกคน มาทั้งคู่เลยครับ ตัด1ตัด0ทิ้งนะ อ่ะมาดูครับ วันนี้รวยค่ะเฮียขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ดูนะ ทุกคนดูนะ คืนนี้ เด่น8นะครับ รอง1นะครับเลขกลางตารางนะครับ ผมให้ นะครับเลขใหม่ เห็นปะ คือชุดนี้ คือชุดนี้ คือชุดนี้ครับงบน้อยคืนนี้ชอบเลยนะครับชอบส่วนตัวเลยครับ90นะครับคืนนี้นะครับลาวพัฒนาชอบ90 90ก็ได้10ก็ได้นะครับเพราะว่า10เนี่ยออกไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่างวดนี้ก็ยังต้องระวังต่อนะครับระวังต่อนะครับระวังตัวเดิมต่อนะครับ19 10เนี่ยแถวๆนี้ระวังให้ดีนะครับ สังเกตป่ะ เลขตัวกลาง ดูนะ เลขตรงกลางนะ77 78 79 70นะครับ แล้วก็70แล้วก็ไป81นะครับเพิ่มอย่างละ1เห็นป่ะถ้าเพิ่มเนี้ยมันก็คือ91 92เพราะฉะนั้นคืนนี้เลขในตารางเนี่ยน่ากลัวมีโอกาสมามีโอกาสเข้าอยู่นะครับมีโอกาสมามีโอกาสเข้าอยู่วันนี้ขอ3ตัวตรงเดี๋ยวจัดให้ครับพี่เอเองเจิลครับพี่ครับใครที่ดูอยู่วันนี้อย่าลืมดูสายด่วนนะสายด่วนสวยมากนะครับใครที่ฟังอยู่นะครับฟังให้ดีนะครับสำหรับสายด่วนสปปเนี่ยนะครับผมเนี่ยวิเคราะห์คำนวณเนี่ยอันนี้เขาเรียกใบเต็ม สายด่วนเนี่ยวันนี้สายด่วนเห็นพ้องต้องตรงกันกับผมไหมผมใบ้ให้ว่าสายด่วนมี7แต่ผมอยากให้ดูเก็บไว้ดูเก็บไว้ดูในที่นี้คือจะซื้อตามหรือไม่ซื้อตามใช้วิจารณญาณแต่แนะนำให้ดูก่อนนะครับให้ดูก่อนจะได้เห็นก่อนออกว่าเฮ้ยมันน่าตามไหมสายด่วน คืนนี้ ผมเนี่ยจับตาดูสายด่วนเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ดูอยู่นะครับอย่าลืมดูสายด่วนใครอยากได้สายด่วนกดเข้าห้องที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเข้าไปดูในห้องได้เลยนะครับชื่อห้องซับนะครับวันนี้นะครับผมบอกเลยนะตำลาวนะครับ ระวังเด่น8กับ1 2ตัวนี้ผมคิดว่า น่าจะกลับมานะ แต่ถ้าเราหลงทางเนี่ย ผมมีตัวช้อนอยู่ นะ ถ้า8มาแน่นอนครับมันจะต้องเป็นแบบนี้ อ่ะมันจะต้องเป็นแบบนี้ นะถ้าจะให้ระวังนะครับคำนวณมาแล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้เลขจะไม่ค่อยสวยหรอกเลขมันจะไม่ค่อยสวยนะครับเลขมันจะไม่ค่อยสวยแล้วคำนวณออกมามันจะเป็นชุดแบบเนี้ยชุดแบบเนี้ย ชุดแบบเนี้ย ผมให้ระวังนะครับคืนนี้นะครับผมให้ระวังนะครับมี1ตัวนะครับ ก็คือเลขในตารางนี่แหละ เลขในตารางนี่แหละมา คืนเนี่ย จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับลาวพัฒนาแล้วนะครับ คืนนี้เนี่ยประจำวันที่15กันยาเนี่ยนะครับจะเป็นทิศทางไหนจะมาแบบไหนจะเป็นแบบไหนคืนนี้มารอชมนะครับ คืนนี้มารอชมได้เลยนะครับคืนนี้มารอชมได้เลยสำหรับตำลาวนะครับสายด่วนวันนี้ผมบอกเลยใบแดงน่าติดตามมากใครที่รออยู่นะครับสามารถขอแอดมินได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย สายด่วนวันนี้แปลกมากนะปกติสายด่วนจะต้องคล้ายๆผมเพราะผมรู้สึกว่าเลขมันจะเหมือนเราเนาะเพราะเวลาเราคำนวณเราก็จะต้องคำนวณแบบนี้แหละว่าตัวนี้มาตัวนี้ไหลแต่ว่าแปลกมากครับคืนนี้สายด่วนเลขไม่ตรงตารางผม นะครับเพราะฉะนั้นลองเข้าไปหาดูกันนะครับผมก็ วิเคราะห์ให้ตามนี้นะครับวิเคราะห์ให้ตามนี้สำหรับ3ตัวครับลาวพัฒนาครับสำหรับ3ตัวครับพูดมาถึงตรงนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเขาออกเบิ้ลเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดเขาจะเบิ้ลนะครับผมให้ระวังตรงนี้นะ8เนี่ยให้ย้ายมาอยู่ข้างหน้า นะครับ อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ สาธุพรุ่งนี้จะตำไทยแล้วอะเนาะ ยังไงวันนี้ขอ3ตัวตรงๆสักทีหนึ่ง วันนี้ขอ3ตัวตรงๆก่อน เอาเลิกเอาชัย รอใบแดงค่ะเฮียเดี๋ยวจัดให้ครับใครอยากได้พี่เข้าไปขอแอดมินที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนี่ครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่15กันยายน2568ครับ ใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับ ใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับ15กันยายน2568ครับตำลาวเฮียตี๋มาแล้วจ้า ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีครับพี่ๆแคปแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยนะพี่นะ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยนะพี่นะวันนี้ขอให้โชคดีนะสำหรับประจำวันที่15กันยายน2568สวัสดีเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้รวยๆจ้าพี่วัด พี่รัชยานะครับวันนี้รวยจ้ะ พี่ธนพันธ์นะครับวันนี้รวยสวัสดีครับสวัสดีครับมาช้าแต่มานะเนี่ย <laughs> แคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยได้เลยครับ15กันยายน2568ครับ ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีนะครับ เอาคืนหน่อยเมื่อวันศุกร์เนี่ยผมตัด1ตัด0ยังเจ็บใจไม่หายเลยออก10ถ้างั้นออกตรงๆเลยตัดตัวไหนออกตัวนั้นเลยวันนี้ไม่ตัดเลย วันนี้ให้มองไว้ที่2ตัวครับ3ตัวถ้าเข้าวันนี้ถือเป็นรางวัลครับทุกคน นะครับแต่ว่าอย่าลืมดูสายด่วนใบแดงนะคุณนะอย่าลืมดูสายด่วนนะ วันนี้ขอให้โชคดีนะครับแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยทุกๆคนนะพี่นะนะครับผมวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยครับมาวิเคราะห์นะครับแนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ